กรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ค่ะดิฉันนางสาวรัชพรรับสายนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรี่พายค่ะ
พิมรี่พายนามสกุลอะไรคะ
พิมรี่พายไม่มีนามสกุลค่ะ ใครๆเขาก็เรียกกันว่าพิมรี่พายค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าคะขายของให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ปรหกพิมพ์มาเลยปรหกปลาร้าหกขวด สามร้อยสามสิบตอนนี้ลดเหลือสองร้อยสี่สิบรับไหม
เอฟ ค่ะ
โอเค นี่อยู่ที่ไหนอะ
โอเคค่ะ
ฉันอยากคุยกับเธอมานานแล้วเออมึงโทรมาเจอกูพอดีแหละกูเห็นมึงโทรหาเขาไปทั่วเลย
ฮัลโหลค่ะ
ช่วงนี้นะคะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระบาดหนักมากเลยจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามาทุกรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดนะคะก็มาถึงคิวของคุณพิมรี่พาย แน่นอนค่ะ พิมรี่พายขายทุกอย่าง งานนี้ค่ะแม่ก็จัดหนักจัดเต็มให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีคลิปเต็มๆมาฝากด้วย เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะว่าพิมรี่พายจะปะทะฝีปากกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเกมจะพลิกยังไงบ้าง ฉะกันเดือดหรือไม่ไปหาคำตอบกันได้เลยค่ะ
กรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ ค่ะดิฉันนางสาวรัชพรรับสายนะคะ ไม่ทราบว่าดิฉันเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
ชื่อพิมรี่พายค่ะ
พิมรี่พายนามสกุลอะไรคะ
พิมรี่พายไม่มีนามสกุลค่ะ ใครๆเขาก็เรียกกันว่าพิมรี่พายค่ะ
หรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวจริงหรือเปล่าคะขายของให้หนูดูหน่อยได้ไหมคะ
ปรหกพิมพ์มาเลยปรหกปลาร้าหกขวด สามร้อยสามสิบตอนนี้ลดเหลือสองร้อยสี่สิบรับไหม
เอฟ ค่ะ
โอเค นี่อยู่ที่ไหนอะ
โอเคค่ะ
ฉันอยากคุยกับเธอมานานแล้วเออมึงโทรมาเจอกูพอดีแหละกูเห็นมึงโทรหาเขาไปทั่วเลยกูจะบอกว่าเขาอะ
ฮัลโหลค่ะ
รับสายมึงอะเขาจับทางกันได้หมดแล้วมึงมาทำงานกับกูไหมมึงจะได้ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นกูมีงานให้มึงทำนะกูมีคลินิกกูมีร้านทำเล็บกูมีร้านทำผมแพ็คของกูมีแอดมินกูมีคอลเซ็นเตอร์กูมีงานให้มึงทำเยอะมากมึงจะกรอกพริกกรอกน้ำพริกทุเรียนทอดผักอบถ้ามึงไม่ชอบกินผักกูมีไก่ต้มน้ำปลา
ชอบกินผักค่ะ
นี่มึงอย่าไปทำงานอย่างนี้เลยอีห่าเขาจับทางกันได้หมดแล้วรายได้มันก็โหดหายมึงต้องไวนะมึงต้องเปลี่ยนอาชีพ
ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะแม่
เออ เออมึงโทรมานะเดี๋ยวกูให้งานมึงทำดีๆ
โอเคค่ะ
สุจริตแล้วรับรองเลยมึงจะ happy มากมึงมีความสุขไปทุกวันเนี้ย
จริงค่ะ ไม่ค่ะแม่
เอองั้นมึงออกมาทำกับกู
โอเคค่ะแม่ โอเคค่ะ
เออเออเออจ้ะจ้ะ จะได้ได้งานทำนะจ๊ะไม่ต้องไปหลอกใครเขา
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ